นี่เป็นชุดที่2นะครับเพื่อนๆเนี่ย ชุดที่2ลงไปแล้วนะครับนี่ก็ ครับเพื่อนๆตอนนี้ปลาจวดทอดของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็ใส่ นำ กระเทียมแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับโรยลงไปนะครับเพื่อนๆเนี่ยสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ โอกาสดีนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำนะครับ เมนูพิเศษวันนี้ก็ได้ นี่ครับ วันนี้ก็ได้ ปลาจวดมาจากตลาดนะครับนี่ครับปลาจวดจากตลาดมานะครับก็ ปลาจวดเป็นปลาที่ราคาไม่แพงครับเป็นราคาถูกมากนะครับเพื่อนๆเนี่ย ปลาจวด นะครับได้มาจากตลาดอันนี้ ไม่แพงนะครับเขาขายเป็นกองเป็น ใส่ถุงไว้ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเพื่อนเนี่ยถุงละ20 บาทนี่ ถุงละ20 บาทนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพา ทอดปลาจวด ให้มีรสชาติอร่อยนะครับแล้วก็ กรอบนะครับนี่ ครับ ปลาจวดเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับตัวไม่ใหญ่มากอันนี้เป็นไซส์ตัวไม่ใหญ่นะครับเนื้อเขาจะเป็น นิ่มๆนะเนี่ยนิ่มๆนะครับ เดี๋ยว เวลาเราไปซื้อมาจากตลาดนะครับเพื่อนๆเพื่อความ <coughs> ชัวร์นะครับว่าจะไม่เค็มเราก็ต้องล้างออกก่อนนะครับอันนี้แม่ค้าบอกว่าไม่ค่อยเค็มแต่ว่าเราก็ยังต้องล้างออกเพื่อทำความสะอาดตัวปลานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดก่อนที่จะ หมักทอดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาล้างทำความสะอาดกันก่อนนะครับ สำหรับผมก็ล้าง หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งน้ำเดียวนะ ล้างเอา คราบสกปรกคราบเกลือต่างๆออกนะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ปลา จวดนะครับเดี๋ยวเราจะไปบั้งกันต่อนะครับ จากที่เรา ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะบั้งนะครับบั้ง แบบนี้ครับบั้งให้ถึง ตัว กระดูกแกนกลางของเขานะครับก้างแกนกลางเขานะบั้งประมาณนี้นะครับเพื่อน นี่นะครับบั้งลงไปลึกเลยนะครับ เวลาทอดจะได้กรอบนะครับเนี่ยครับ เนี่ย ปลาตัวเล็กก็ไม่เป็นไรครับบั้งได้ปกติครับยิ่งกรอบครับยิ่งดีครับเพื่อน เดี๋ยวทำไปนะครับจนครบนะครับเพื่อน นี่ วันนี้ก็ได้ปลาจวดทอดกรอบๆ ตอนนี้นะครับก็ ปลาจวดที่เราเล่ ไอ้บั้งออกมาแล้วนะเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน นี่เรียบร้อยบั้งเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปทำการหมักนะครับ เราก็ไม่ต้องหมักอะไรเยอะนะครับเพื่อนก็มี นี่เลยนะครับ รสดีนิดหน่อยนะครับแล้วก็นี่เลยครับ แป้งทอดกรอบสำเร็จนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปเริ่มหมักกันเลยครับเดี๋ยวเราใส่รสดีผงปรุงรสไปสักหน่อยนะครับเพื่อน ประมาณนี้พอนะครับเดี๋ยว จะเค็มเกินไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใช้มือเลย ง่ายๆรวดเร็ว คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ยุ่งยากนะครับขั้นตอนการหมักของเรานะครับ ต่อมาก็จะเป็น เพื่อนๆไม่ต้องผสม แป้ง ทอดกรอบกับน้ำนะมันโรยลงไปได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้จะ ใส่ให้ หมดเลยนะครับ พอดีมันเหลืออยู่พอดีประมาณ พอดีทอดเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการ มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเหลือง กรอบขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้ปลาที่เตรียม ทอดนะครับนี่ประมาณนี้เพื่อนๆแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยครับ มัน พืชในการทอดนะครับทอดไฟกลางพอครับ เดี๋ยวทอดสัก2ครั้งนะครับ เอาไฟกลางๆครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีกระทะ ที่หรือน้ำมันเยอะก็ใส่ได้ตามชอบเลยครับจากที่น้ำมันเราได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไป ปลาไปเริ่มทอดกันนะครับเพื่อน ก็ทอด ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาจะหอมกรอบขึ้นมา เขาจะเปลี่ยนสีขึ้นมานะเพื่อน ปลาจวดหรือปลากระบอกตามท้องตลาดเขาจะมีรสเค็มอยู่แล้วครับ ไม่ต้องหมักเค็มมากนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวจะทอด2ชุดนะครับถ้าเพื่อนมีทอดชุดเดียวก็ จัดไปเลยครับ ทอดไปสักครู่นะครับเดี๋ยวปลาเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเดี๋ยวเราก็เริ่มพลิกนะครับพลิกปลานะครับ ถ้าเราใส่แป้งแบบนี้นะครับ เขาจะไม่ค่อยติดกระทะนะครับเพื่อน นี่เลย สีสันเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มน่าทานแล้ว อันนี้ นี่คือที่เราพลิกแล้ว ทอดไปสักพักจนสุกนะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ สีทองเหลืองอร่ามเลยนะครับ น่ารับประทานมาก น่ากินมากนะครับ เดี๋ยวทอดต่อไปจนสุกดีจนกรอบนะครับเพื่อน นี้ก็ ปลา ที่เราทอดนะครับ ก็ สุกแล้วนะครับเพื่อน วางสะเด็ดน้ำมันสักหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็นำมาใส่ จานของเรา โอ้ ดูสีสัน น่าอร่อยมากครับ เดี๋ยวทอด ต่อไปจนครบนะครับ เปลี่ยนสีพอดี นี่เป็นชุดที่2นะครับเพื่อนๆเนี่ย ชุดที่2ลงไปแล้วนะครับ นี่ก็ ปลา 20 บาทก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับเพื่อนๆหาซื้อได้ที่ไหนไม่มีแล้วนะครับ มีแต่ประเทศไทย เท่านั้นนะครับเพื่อนๆสุดยอดเลยประเทศไทยเรา อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ ครับเพื่อนๆตอนท้ายผมก็ได้เอาใบมะกรูดนะครับกับกระเทียมนะครับมาเจียวให้หอมครับเดี๋ยวเราจะ ไว้ทานแกล้มกับ ตัวปลานะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ปลาจวดทอดของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็จะ นำ กระเทียมแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับโรยลงไปนะครับเพื่อนๆเนี่ย ครับ ดูชิ้นเนื้อปลานะครับเพื่อน น่าอร่อยน่าทานมากครับไม่อมน้ำมันนะครับปลาจวดทอดกรอบวันนี้ก็ น่าอร่อยมากๆครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับก็ ดีใจนะครับที่ได้ พาเพื่อนๆนะครับมาทำ เมนูนะครับ ปลาจวดทอดกรอบนะครับ เป็นเมนู อาหาร ทำกินง่ายๆนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจมองมุมใหม่กับPrasert Th ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปด้วยปลาจวดทอดกรอบอร่อยๆนะครับ ทานให้อร่อยนะครับเพื่อนๆ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ